นะครับมาต่อกันนะครับผมตอนนี้ก็เราได้ละปรับเป็น ISO ได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาทำ scene นะครับไปที่ Windows นะครับ Scene นะครับ จะได้มาก็กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ Save as New Style นะครับอ๋อตอนนี้ผมลืมปรับไป ผมปรับให้เป็น AutoCAD ให้ดูคล้ายๆ CAD นะ ผมต้องไปที่คลิกขวา Style ใช้คำว่า ปรับเป็นนี้นะครับสีขาวเนี่ยเขาเรียกว่า hidden line นะครับมาเอาแล้วผมอัปเดตหน่อยปุ๊บเข้าไปนะครับอัปเดต Save as New Style นะครับ ตั้งชื่อว่า ISO นะครับ ISO Enter นะครับ scene มาละตอนนี้ผมก็ add ผมก็ทำ scene ใหม่มาเป็น Top View นะครับ Top View นะครับ Top View โอเค ตอนนี้ผมปรับหน่อย สไตล์หน่อยนะครับ ปรับโปรไฟล์หน่อยให้มันสักบวกหนึ่ง กำลังดีนะครับบวกหนึ่ง เอาละอันนี้ผมอัปเดตหน่อยนะครับ ไปที่ ISO ก่อนนะครับ แล้วก็อัปเดตนิดนึงนะอัปเดต ปั๊บเข้าไปมาวันนี้ก็ปรับ Top View นะครับเมื่อได้ Top View แล้วก็ add เพิ่มเข้าไปนะครับ บวกนะครับ ตั้งชื่อว่า Top นะครับผมเร็วๆนะ Top นะครับงั้นมันก็ปรับเป็น Front View นะครับ ก็ กดบวกเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อว่า Front นะครับ เร็วๆนะ Front นะครับ แข่งกับเวลานะครับโอเคอันนี้ก็ปรับเป็น Side View นะครับ บวก แล้วก็ Side View เข้าไป Enter นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ Ctrl S นะ Save นะครับ ง่ายๆนะครับ Ctrl Save ตั้งชื่ออะไรไปก่อนก็ได้ผมเร็วๆนะ แล้วก็ส่งไปที่ไฟล์นะครับ Send to Layout นะครับ เป็นโปรแกรมนะครับอีกตัวหนึ่งใช้ในการเขียน 2D CAD นะครับ ให้ SketchUp นะครับ โดยการ Project นะครับ scene นะครับ เข้าไปเป็น viewport นะครับ เมื่อเข้าไปถึงแล้วนะครับ ก็จะเรียกโปรแกรมก็จะเรียกหา template ก็ปกติเราสามารถสร้าง template ของบริษัทเราเองได้นะครับ ก็ใช้ template ของบริษัทผมเองนะครับ ก็ Open นะครับ เป็น A3 นะ ผมเลือกไว้แล้ว นะครับ เป็น A3 มันเข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะเป็น scene แรกนะครับที่เราทำไว้นะครับ ตอนนี้ผมคลิกขวานะ ผมเลือก scene ก่อน เป็น ISO ป้าบเข้าไปนะครับ ก็เป็น ISO view ขนาดมันใหญ่ไปนะ ปรับ dimension หน่อยนะครับ ไปที่ SketchUp Model นะครับ ก็ปรับนะครับ ตอนนี้มัน1ต่อ20 ไม่ต้องการนะครับ เอาเป็น1ต่อ40 แล้วกันนะครับ อ่ะผม1 10 มันเล็กไป นะครับ เป็น 1 ต่อสัก1ต่อ20 นะครับ มากไป นะครับ เดี๋ยวผมปิด ลายก่อนนะ1ต่อผมเป็น1ต่อ25 เราสามารถ add scale เพิ่มได้นะครับ ก็ไปที่คำสั่ง add scale นะครับ อันนี้เนื่องจากทำตอนนี้มันนะครับ เราทำตัวอย่างให้ดูนะผมเอา1ต่อ30 แล้วกันนะครับตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ กด1ต่อ30 แล้วก็ add scale แล้ว close แล้วก็ปรับ scale ได้นะครับ1ต่อ30 มันก็จะเอาขึ้นมานะครับปุ๊บเข้าไปโอเคนะครับ กด preset scale ซะนะครับ เพื่อจะเวลาเราลดขนาดลงมาเนี่ย viewport มันก็จะไม่ทำให้ นะครับ มีปัญหานะครับ นะครับโอเคก็เนื่องจากว่าเวลาเราซูมเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับมันจะดูแตกเพราะมันเป็น raster นะครับ image เราปรับหน่อยเป็น vector นะครับให้เป็นเส้นเหมือนแค่ AutoCAD นะครับเวลาซูมเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการแตก เอาละตอนนี้เราก็ copy นะครับ Control นะครับ ย้ายออกมาแล้วก็เลือก scene ใหม่ scene นะครับ ปรับเป็น top นะครับผมทำเร็วๆนะครับ top view นะครับ top view ขึ้นมาปุ๊บนะครับ top view ขึ้นมาผมหมุนหน่อยปุ๊บนะครับง่ายๆเห็นไหมครับสนุกนะครับโอ้โหไม่ยากนี่คิดใครๆก็ทำได้นะครับ การเขียนแบบนะครับแล้วมาก็ copy ออกมานะครับก็คลิกสักทีนะครับ กดผิดนะ ก็ copy ออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก scene เป็น front นะครับ หมุนสักหน่อยหนึ่ง front view ผมทำเร็วๆนะจะได้ นะครับให้เห็นเฉยๆนะครับว่าแล้วมันก็เป็น side view นะครับก็เลือก scene นะครับก็เป็น side view side view ก็จะยาวหน่อย นะ ปุ๊บ นะครับสนุกนะครับใครๆก็ทำ shop drawing ได้นะครับไม่ต้องไปเก่ง AutoCAD นะครับ 2D CAD นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเรียนนานนะครับ ทำ shop ง่ายๆนะตรงนะครับอันนี้ผมเร็วๆก่อนแล้วกัน นะครับโชว์ดูต่อไปที่ dimension นะครับ dimension นะครับ dimension ตรงนี้นะครับ dimension ปุ๊บนะครับ เรากด dimension ตรงนี้นะครับแล้วก็แปะเข้าไป ผมทำเร็วๆตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่จริงปรับตัวหนังสือได้ด้วยนะ ครับแต่ผม ปรับฟอนต์ได้นะครับ แต่งได้เหมือน AutoCAD เลย 2D CAD นะครับก็ผมทำเร็วๆให้ดูนะครับว่ามันง่ายจริงๆนะสนุกนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ ปุ๊บเห็นไหมครับได้แล้วเห็นไหมครับอันนี้มันใส่ได้ตลอดเลยครับเอาเรามาดูวิธีการใส่หัวนะครับง่ายกว่านั้นอีกนะครับเราปรับมันเลือกได้วางนะครับเข้าไป นะครับตั้งชื่อไปเลยนะครับ เราพิมพ์ว่า ISO view นะครับ ง่ายเลยนะครับเนี่ยสนุกด้วยนะครับผม ลบนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะเราไม่ได้สนใจตรงนี้เท่าไหร่นะครับงานนี้นะครับโอเคครับ copy มาวางภาพเข้าไปนะครับก็เป็นนี่ก็เป็นพิมพ์เข้าไปเลยนะ top view นะครับ ในนั้นมาก็ scale สักหน่อยเนาะ scale 1:30นะครับเห็นไหมครับอันนี้กรอบอันนี้ลบทิ้งไปหน่อย ปุ๊บเข้าไปนะครับจากนั้นก็ copy มาวางตรงนี้ นะครับ copy มาวางตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น front นะครับ front view นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น side view นะครับ เสร็จแล้วไหมครับ ทำ shop drawing นะครับง่ายมากเลยนะครับเนี่ยนะครับเราพิมพ์ PDF ดูครับไปที่ไฟล์นะครับเราลองสั่ง นะครับ print นะครับเราก็ไปเลือกนะครับ CD printer PDF printer นะครับที่เราลงไว้นะครับ มีหลายรุ่นเลยผมลงไว้ที่เป็นPDF Creator นะครับก็ปรับไปที่ Preference หน่อยนะครับแล้วก็ Advanced แล้วก็เลือก A3 นะครับ A3 printer นะครับ เลือกความละเอียดหน่อย สัก 2004 แล้วกันคราวนี้นะครับ โอเคนะครับ apply แล้วก็ print เลยนะครับ save นะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ได้ shop มาแล้วนะครับ จบเลยอ่ะเรามาดูต่อนะครับ ว่าเราจะถอดวัสดุยังไงนะครับเรากลับไปที่โมเดล SketchUp นะครับ ตอนนี้เราถอดวัสดุได้ยังไง ผมก็กดทั้งเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่ไฟล์นะครับ generate report นะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เครื่องมันคิดนิดหนึ่งนะ มันต้องนะครับ เลยได้มาเลือก current นะครับ ก็คือเลือกทั้งหมด แล้วก็ไปที่ HTML ไฟล์ แล้วก็ save แล้วก็ yes นะครับปุ๊บนะครับ ออกมาแล้วได้นะครับ มาดู เห็นไหมครับ quantity นะครับเหล็กกล่องยาวทั้งหมด 31.7 เมตรนะครับ 31.7 เมตรนะครับ ส่วน plate เหล็กทั้งหมดนะครับ plate นะครับ ทั้งหมดคือ 0.48 ตารางเมตร เห็นไหมครับ SketchUp นะครับ ง่ายนะครับทำ 2D CAD นะครับสำหรับทำเป็น Shop Drawing นะครับ โมเดลนะครับ แล้วก็แบบก่อสร้าง 2D นะครับ ง่ายมากกว่าที่คิดนะครับ ลองดูนะครับวิศวกรนะครับทำได้นะครับ ฝึกไม่กี่วันเองนะครับทำได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ